ไม่ได้ไปไหนนะครับผม2 วันนี้ก็อยู่นี่แหละครับ คิดว่าตอนแรกคุยกัน วันพฤหัสน่าจะจบแต่ว่าก็ มีคนไม่ว่างนะครับก็เลยได้ คุยกันมา2 วันนะครับมีโอกาสได้เข้าไปคุยกับ ทางฝั่งนู้นนะครับก็คุยเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ พูดในมุมของผมไปนะครับผม อย่างเช่นแบบ เรื่องราวเป็นมายังไงเรื่องยึดอาวุธเรื่องนู่นนี่นั่น เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับสักครู่นะครับผม จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ <laughs> ไม่ได้หายไปไหนนะก็ยังอยู่ แล้วก็ มีการกลับมาไลฟ์ปกติ วันพฤหัสประมาณ ทุ่มหนึ่งแต่ว่าทุ่มหนึ่งก็ยังไม่มีใครว่างมานะครับผมก็นั่งรออยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ได้คุยกันประมาณ2 ทุ่มจนลากยาวไปเกือบ4 ทุ่มนะครับ ก็ได้แลกเปลี่ยนมุมมองกันอะไรอย่างนี้ นะครับ ได้สืบสาวเล่าเรื่องกันไปว่าเกิดอะไรขึ้นตอนแรกมันก็ไม่คิดว่ามันจะบานปลายมาขนาดนี้เพราะจริงๆมันก็ ทุกอย่างที่ผมเล่นนะมันล้วนมันเกิดขึ้นมาจากในเกมทั้งหมดนะครับ ไม่มี อารมณ์ชีวิตจริงหรือว่า เกลียดหรือโกรธใครนะครับ แล้วก็ได้ฟังมุมมองของพวกเขานะครับก็ จริงๆแล้วพวกเขาก็ เข้าใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเซิร์ฟไทม์เนี่ยมันเป็นแนวทางไหนนะครับ ทางฝั่งนู้นนะครับ แล้วมันก็เขาได้พูดสิ่งที่เขาแบบเอ้ยไม่โอเคนู่นนี่นั่นออกมาอะไรเงี้ยผมก็ได้ตอบคำถามพวกนั้นไปก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า ทำไมเหตุการณ์พวกนั้นมันถึงเกิดขึ้น ต่างๆนานานะครับ ตัวผมเองเนี่ยเล่น FiveM มาเข้าปีที่5ปีที่6แล้ว ก็ซึ่งก็เล่นแนวนั้นมาตลอดไม่ได้เปลี่ยนแนวตัวเองหรือว่าอะไรนะครับ มันก็จะอาจจะแบบ มีความแบบดูเดือดหรือว่ามี ความรุนแรงนะครับแต่ตัวผมก็ไม่เคยนั่ง เกลียดใครชีวิตจริงนะครับทุกอย่างก็อยู่ในเกมทั้งหมด แล้วทางฝั่งนั้นก็ได้รับรู้อยู่แล้วว่าก่อนที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยเขาก็มีการพูดคุยกันมาก่อนแล้วนะครับว่ามีการศึกษาแนวทางของทางมาแล้ว แล้วเวลามาเล่นกับตัวผมเนี่ยต้องเล่นยังไงต้องสุดก็คือสุดนะอะไรเงี้ย ซึ่งฝั่งนั้นรับรู้อยู่แล้วนะครับ แต่ที่เขา คาใจกันก็คือแบบเอ้ยทำไมโดนลุมนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะเล่าให้ฟังว่า ณวันนั้นนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องไร้สาระแหละครับแต่ผมก็เล่นแบบนี้มาตลอดมันเป็นเรื่องไร้สาระเรื่องไร้เหตุผลตั้งแต่ผมอยู่ JK มาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอูฐที่ BS เคยพูดถึงนะครับก็เป็นเรื่องนั้นก็เล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ ทำให้มันเกิดเหตุการณ์ที่ผมก็ต้องทำเหตุการณ์ให้น้องๆแบบ มีอะไรทำนะครับจุดประสงค์ผมที่ ให้น้องๆมาเล่นเนี่ยก็คือ น้องๆเนี่ยเป็นคนที่เป็นผู้เล่นที่เล่นเก่งกันอยู่แล้วนะครับก็อยู่ในเซิร์ฟ fam อะไรเงี้ยก็เล่นเก่งกันมาตลอดอยู่แล้วนะครับก็จะเป็นอันดับหนึ่งเป็นนู่นนี่นั่นไปเรียบร้อย จนมาวันหนึ่งปุ๊บ น้องเริ่มไม่มีอะไรทำนะครับ ก็เลยรู้สึกเบื่อๆอยากหมดไฟนู่นนี่นั่นอะไรกันประมาณนั้น ตัวผมก็เลยแบบคิดว่าถ้าน้องไม่ได้ทำเนี่ย เราจะปล่อยให้น้องๆเนี่ย เงียบเหงายืนเหงากันไม่ได้หรอก มันก็เป็นแบบ สิ่งที่ผมอยากทำให้น้องแบบมีอะไรทำมากขึ้นนะครับ แต่ตัวผมไม่ได้เป็นคนที่ชอบพูดคุยกับใครอยู่แล้ว ไม่ได้เป็นการนัดกับใครอยู่แล้ว ไม่เคยนัดการเล่นกับใครเลยสักคนนะครับ มันก็เลยทำให้เหตุการณ์มันอาจจะบานปลาย ประมาณนั้น ผมเข้าใจในมุมแฟนคลับ JK นะครับว่ามันอาจจะรุนแรงไปอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็วางแผนในหัวผมไว้แล้วว่าอยากให้น้องมันมาเอ้ยปุ๊บ โดนก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่นทีหลังคือมันก็เป็น step ที่น้องๆมันเล่นกันมาตลอดอย่างนั้นอยู่แล้วซึ่งผมก็นำการเล่นแบบนั้นมาอยู่แล้วนะครับ มันเป็นแบบนั้นมาตลอด เวลาที่ผ่านมา ส่วนเรื่อง ที่โดนยึดของยึดอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะบอกให้ฟังว่า ทางฝั่งผู้หญิงเนี่ย ที่หลังจากที่ JK โดน 2-1 เนี่ย นะครับ 21 Lady นะครับ ไปโดนอุ้มนะครับอาวุธหายก่อนนะครับ แล้วก็ อาวุธหายทั้งตัวนะครับไม่มีบัตรประกันนะครับคนนั้นนะครับแล้วซึ่งแก๊งผู้หญิงคนนี้ ก็มี ปัญหากับอีกแก๊งหนึ่งอยู่ซึ่งตามกฎเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมันผิดอยู่แล้วนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่ได้รับของคืนนะครับแล้วของก็มันหายไปปุ๊บ ตัวตอนแรกเนี่ย ทางฝั่ง TS ไม่ลงมาช่วยอยู่แล้วเป็น 2-1 จาก JK อยู่แล้วนะครับ เป็น IDGF กับ 21 นะครับแล้วก็ JK ที่โดนลุมนะครับ แต่ JK ไปพลาดตรงที่ ไปทำฝั่งผู้หญิงของหายนะครับผมก็เลยต้องให้ TS ลงมาเล่นนะครับแล้วตัวผมก็ต้องลงมาเล่นเพื่อ protect แก๊งในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่งั้นเซิร์ฟเวอร์ไปต่อไม่ได้นะครับถ้ามีการเล่นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับเซิร์ฟเวอร์ก็ต้อง protect แก๊งของผู้เล่นนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ในส่วนของ ที่ทำไมถึงโดนยึดใช่ไหมครับก็ คือคุณไปอุ้มเขาของหายครับ แล้วผมก็ต้องโปรเทคโดยที่แบบเอ้ย ต้องเป็นการออกตัวให้กับทางฝั่งของ 21 Lady นะครับ โดยการยึดอาวุธก่อน ซึ่งอาวุธเนี่ย ทุกๆคนรู้อยู่แล้วว่าตอนจบ มันก็จะได้คืนอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเปิดเซิร์ฟมาเพื่อยึดอาวุธคนอื่นหรอกนะครับ อันนี้คือ มาตรฐานนะครับ แต่แค่ มันอาจจะไม่ถูกใจของฝั่ง แฟนคลับ JK นะครับ ประมาณนั้น นั่นแหละครับ ที่ผมตอบไปก็คือตรงเรื่องนะครับ ว่าทำไม JK โดนยึดอาวุธนู่นนี่นั่นนะครับก็น่าจะเคลียร์นะครับ ส่วนชวนน้องๆมาเล่นเพื่ออะไรเงี้ยคือ ตัวผมเนี่ย จุดประสงค์ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่า ผมพาน้องเพื่อเล่นอะไรเพื่อทำอะไรอะไรนะครับ อยากให้น้องมีแฟนคลับที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีเจตนาที่ดีนะครับ จริงๆตัวผมไม่ต้องเล่นกับน้องก็ได้นะครับ แบบนั้นนะครับผมรู้แล้วว่าพ่อผมเคยเล่นกับพี่ตีมาแล้วแบบนั้นซึ่ง ส่วนตรงนั้นผมไม่ได้ทำให้ตัวผมดีขึ้นมีแต่ผมที่โดนว่าด้วยซ้ำ ผมแค่หวังดีอยากให้น้องๆแบบมีอะไรทำใน การใช้ชีวิตในการเล่น FiveM ไปวันๆนะครับ แค่นั้นแล้วมันก็อาจจะเล่นแบบได้ต่อเนื่องยาวๆนะครับไม่ได้หยุดเบรกหรือว่าอะไรเงี้ย อันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมทำนะครับ การโดนลุมเสร็จคุณผู้ชมก็รู้อยู่แล้วว่าเวลา JK ลุมเสร็จเขาไล่ทำอะไรต่อนะครับเป็น step ของเขานะครับก็ ไล่เก็บ แก๊งเดียวๆทีหลังนู่นนี่นั่นตอนตัวเองยืนได้ปุ๊บมันก็จะมีอะไรต่อเล่นอะไรต่อได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมก็ได้คุยกับ น้องๆไปแล้วแล้วก็ทางฝั่ง PS ไปแล้วนะครับ ซึ่งเขาก็เข้าใจดีว่าผมเล่นประมาณนี้นะครับเขาก็รู้อยู่แล้วผมเล่นประมาณนี้ ประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ได้มีการคุยกันเมื่อวานก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เคลียร์ปัญหากันไปหมดแล้วนะครับ ก็ได้เข้าใจมุมมองกันและกัน แล้วเรียบร้อย ผมไม่ค่อยอยากพูดถึงตอนที่ คุยเรียบร้อยแล้วกันเดี๋ยว ก็ ทุกอย่างที่ผมทำไปนะครับคือผมเจตนาดีนะครับผมไม่มีเจตนาร้ายนะครับไม่มีการแอบแฝงนู่นนี่นั่นนะครับ เพียงแค่ผมไม่ได้ออกมานั่งแบบ พูดเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวที่ผมคิดไว้อยู่คนเดียวนะครับผมนิสัยเสียตรงนี้นะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ที่ไม่ได้เตรียมหรือว่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็พลาดที่ตัวผมเองนะครับ ทั้งหมด ใครที่ทำผิดกฎก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับเซิร์ฟเวอร์เราไม่ได้เก็บ คนที่ทำผิดไว้อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ ส่วนเรื่องยึดอาวุธไปให้อีกฝั่งนะครับ ตัวผมแค่คิดว่าอาจจะเพิ่มความเดือด เข้าไปในการเล่นเกมของ ทางฝั่ง JK ให้มันรู้สึกว่าแค้นแบบจริงๆจังๆนะครับให้มันมีอารมณ์ร่วมกับเกมแต่มันก็ เป็นแค่ในเรื่องในเกมครับสุดท้ายแล้วพอได้ของขึ้นมาสุดท้ายคุณก็ได้ ไล่ กระทืบคนต่อแล้วได้เก็บยอดต่ออยู่แล้วอันเนี้ย มันก็อยู่ที่มุมมองแต่ละคนที่จะคิดออกมาแล้วว่าผมคิดไปแบบไหนผมก็คิดแบบนี้นะครับ แค่อยากเพิ่ม อรรถรสในการเล่นของน้องๆนะครับ แค่นั้นเลย สุดท้ายแล้วพวกนั้นอ่ะก็มีรายชื่อหมดทุกคนว่าใครได้อะไรไปบ้างนะครับ จริงๆมันยึดมาทั้งหมดนะครับได้ไปก็ไม่ได้ ให้ถาวรอยู่แล้วเขารู้ตัวกันอยู่แล้วเขารู้กันทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ ผมคาดว่าน้องๆก็เข้าใจแบบนั้น อยู่แล้ว ประมาณนั้น นะครับผม เซิร์ฟเวอร์ไทม์ไม่ได้เพิ่งมาเปลี่ยนแนวทางนะครับคือเราเป็นแนวทางนี้มาตั้งแต่แรกนะครับผม แล้วก็เรื่องการเสกของไม่มีการเสกของนะครับ มีแค่พวกรถที่มันใช้ติดปืนนะครับมันก็จะ ต้องออกมาใช้กับหน่วยงานนะเพราะวันนั้นเราเล่นกับหน่วยงานผมพูดชัดเจนนะครับวันนั้นผมพูดชัดเจนว่าผมเอามาใช้กับหน่วยงานตำรวจ เขาแจ้งว่า JK ไม่เข้ามาผมก็ต้องใช้กับหน่วยงานตำรวจนะครับผมไม่ได้มีจุดประสงค์ไปทำ JK นะครับ วันนั้นนะครับผม ใช่ครับมันทำได้ครับเพราะว่าตัว The White House นี่คือตัวแทนของรัฐบาลนะครับที่เอาไว้แบบ คอยปกครองกันในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ ผู้เล่นทุกคนนะครับเอาไว้ปกครองนะครับมันมียุทโธปกรณ์มันไม่แปลกนะครับอันนี้มันคือไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่า มันถูกตั้งบทบาทมาแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันเป็นแนวทางเซิร์ฟตั้งแต่แรกนะครับผมไม่ใช่เพิ่งมาเปลี่ยนนะครับมันเป็นตั้งแต่7 เดือนที่แล้วที่เพิ่งเปิดนะครับ อะไรนะ เรื่องที่ ฉี่ใส่ชุดหรือว่าอะไรต่างๆนะครับก็คือผมไม่ได้คิดอะไรเกินเลยนอกจาก ที่พวกคุณไปเม้นหรือว่าพวกคุณคิดไปแบบนั้นนะผมไม่มีความคิดแบบนั้นเลยนะครับ ผมโตมาจากสูตรตัวนั้นนะครับแต่ตัวนั้น ตัวละครที่ผมเล่นอยู่มันไม่ใช่ ตัวผมที่เล่นเป็นตัวหลักที่โตมาจากสูตรนั้นนะครับคือผมก็ต้อง สวมบทบาทของผมไปนะครับในการเล่นเกมนะครับผมไม่ได้มานั่งแบบ คิดว่าผมจะต้องไปเหยียบไปย่ำคนนั้นคนนี้นะครับถ้าผมจะเหยียบไปย่ำผมไม่ทำแน่นอนนะครับผมไม่ได้มีจิตใจอะไรแบบ ขนาดนั้นนะครับ ผมจะไปทำทำไมครับมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอยู่แล้วนะครับของคนปกติ ไม่มีความคิดแบบนั้นแน่นอนนะครับ ผมยังคิดไม่ถึงด้วยซ้ำว่าทำไมถึงคิดกันไปแบบนั้นได้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจมุมมองที่คิดกันไปแบบนั้นนะครับผมไม่ได้มีความคิดอะไรแบบนั้นเลยในหัวนะครับ สรุปก็คือเจตนาทั้งหมดที่ผมทำไปนะครับมัน เป็นเจตนาที่ผมอยากให้น้องๆแบบ ได้มีคนดูที่เพิ่มขึ้นมีฐานคนดูที่มากขึ้นและมีฐานแฟนคลับใหม่ๆที่เข้ามา support และสนับสนุนน้องๆมากขึ้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาที่แบบเอ้ยเอาน้องมากดนู่นนี่นั่นหรือว่าอะไรทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่ง ผมอะก็เล่นโซโล่ได้นะครับเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นแบบ ที่มันไปทางที่ บวกได้แต่ผมก็เลือกที่จะแบบเอ้ยต้องทำแบบนี้เพราะว่าผมอยากให้น้องๆมีอะไรเล่นจริงๆนะครับไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงๆนะครับอยากให้น้องๆมีฐานแฟนคลับที่มากขึ้น แล้วก็มีมุมมองใหม่ๆของทางฝั่งคุณผู้ชมทางผมที่ไปชอบน้องๆอะไรเงี้ยครับ นี่แค่ความคิดผม แค่นั้นเลยไม่ได้มีแบบเอ้ย ต้องเอาอย่างนั้นมาอย่างนี้คือมันไปต่อได้หมดทุกอย่างนะครับที่น้องๆได้เล่นไป แต่ในเมื่อมันเกิดปัญหาหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันก็ ถึงเวลาที่ผมต้องมาพูดในมุมผมที่ผมคิดไว้นะครับไม่ได้แบบ อยากจะ ทำอะไรที่ไม่ดีพวกนั้นเลยนะครับ ลองยกตัวอย่างน้องก็คืออย่างอาร์เธอร์เนี่ยก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ พอมาอยู่ที่ไทม์ก็ดูไลฟ์มากขึ้นไลฟ์บ่อยขึ้นผมก็รู้สึกดีใจที่น้องๆได้กลับมาไลฟ์อะไรกันอย่างเงี้ย พอน้องก็ได้คุยผมได้เคลียร์ใจกันไปแล้วเคยมีปัญหากันแล้วก็เคลียร์กันไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ให้น้องกลับมาไลฟ์มันก็มี นู่นนั่นตามมา ซึ่งทุกคนก็รู้แล้วมันคืออะไรนะครับ จุดประสงค์ดีทั้งนั้นเลยผมมีเจตนาที่ไม่ได้คิดลบแน่นอนนะครับ อันนี้ผมเจตนาดีจริงๆนะครับเรื่องพวกนี้ นะครับ ใช่ครับมันเกิดจาก ผมเคยถามน้องๆไปแล้วว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์หรอช่วงนี้ช่วงวันประมูลของไทม์นะครับน้องๆก็มาหาผมที่วันที่มาหาผมนะครับผมก็ถามว่าเอ้ยมีใครมันไม่ค่อยไลฟ์ว่าอะไรอย่างงี้ ตอนนี้เราขอโทษขอโพยกันเสร็จในเรื่องที่อดีตที่ผ่านมานะครับ เราไม่ค่อยไลฟ์เลยนู่นนี่นั่นนะครับผมก็ถามกันไปตั้งแต่ช่วงนั้นแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดความคิดในหัวที่ว่าเอ้ยถ้าเราเอาน้องมาแล้วเอาน้องมายืนเฉยๆยืนเหงาๆเนี่ย มันน่าจะไม่ใช่ผลดีกับน้องๆแน่นอน ประมาณนั้นนะครับแค่ทุกอย่างที่ผมทำไปก็คือแค่ เรื่องงานของน้องทั้งนั้นนะครับไม่มีเจตนาอื่นเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เรื่องในเกมผมขอไม่ อธิบายกันนะครับว่ามันอะไรยังไงนะครับส่วนเรื่องที่มันอธิบายก็คือเรื่องที่ น้องๆอาจจะแบบไปเข้าใจอีกแบบในนั้นเพราะผมไม่ใช่เป็นคนที่นั่งคุยกับคนอื่นนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ไม่ได้มีการโกรธไม่มีการอะไรกันนะครับผมก็คุยกันเรียบร้อยนะครับ น้องๆเข้าใจในมุมที่ผมจะสื่อเมื่อวานที่นั่งคุยกันก็เข้าใจกันหมดทุกคนนะครับผมก็นั่งคุยกันเป็นชั่วโมง น้องก็ได้พูดของมุมของตัวเองผมก็ได้พูดมุมของตัวผมนะครับ แค่นั้นเลย นะครับผมเราเคลียร์กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับก็คือ2วันที่ผมหายไปผมไม่ได้ หนีหรือว่าอะไรนะผมก็พยายามติดต่อเข้าไปนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นได้ไงนู่นทำไมมันถึงออกมา พูดกันถึงอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยว สักครู่นะครับผม ลอง ถ้าคิดผมมีเจตนาร้ายลองย้อนมองลองย้อนมอง ไปดูก็ได้ว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลดีกับน้องขึ้นจริงๆนะครับ จริงๆผมไม่ได้หวังร้ายหรือประสงค์ร้ายเลย นะครับลองมองย้อนกลับไปในวันที่เริ่มเล่นอะไรพวกนี้หรือว่าเริ่มเล่นที่มาหาผมอะไรเงี้ยลองมองย้อนไปดู ว่าสิ่งต่างมันดีขึ้นจริงๆนะครับ จาก คนที่จะหมดไฟหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็ active มากขึ้นนู่นนี่นั่นผมก็รู้สึกดี ตรงนั้นแล้วผมจะให้ผมมายืนปล่อยน้องเหงาไปวันๆอะไรมันทำไม่ได้ครับ มันต้อง น่าจะไม่มีอะไรที่จะต้องพูดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ สรุปก็คือมัน เป็นเรื่องที่ ก็อยู่กันในเกมนะครับแล้วก็ อาจจะ รุนแรงเกินไปทำให้แบบ มันเลยเถิดอะไรเงี้ยครับมันต่างคนต่างไม่ยอมมันก็ประมาณนี้นะครับมันก็ประมาณนี้ ก็เลยต้องน่าจะต้องอธิบายในมุมของผมบ้างนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ลองไปถามน้องก็ได้ครับผมเข้าไปคุยกับน้องมาผมก็ได้ขอโทษในสิ่งที่มัน น้องๆมันไม่โอเคนะผมได้ขอโทษไปแล้วนะครับ แค่นั้นเลยนะครับผม แต่ตอนเรานั่งคุยกันเราได้มีการปรับความเข้าใจแล้วก็ขอโทษกันไปนะครับผมก็ ขอโทษน้องๆไปแล้วนะครับผมเรียบร้อยนะครับ อืมอืม ก็สรุปก็คือเราเคลียร์กันไปหมดทุกอย่างแล้วนะครับทางฝั่ง JK แล้วก็มี PS แล้วก็ทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับก็ได้เข้ามานั่งฟังนั่งคุยกันทั้ง2วันนะครับที่ผ่านมานะครับไม่ได้ มีการ ทะเลาะกันในนั้นนะครับก็มีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจแล้วก็ พูดในมุมมองของตัวเอง แล้วก็ปรับความเข้าใจกันในเรื่องที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นทุกอย่างก็เคลียร์กันหมดแล้วนะครับผม อืม คุยกันช่วงเวลาที่ผมไลฟ์เนี่ยแหละครับคุยช่วงเย็นนะครับก็คุยประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับผมก็ วันแรกไม่ได้คุยกับน้องๆนะครับวันแรกได้คุยกับพวกพีเอสนะครับอันที่สองถึงนัดน้องๆมาได้นะครับผมก็เลยได้คุยกันนะครับก็เลยอาจจะ ไม่ได้แจ้งก่อนนะครับผมเพราะว่า มันเป็นการพูดคุยกันแบบ ผมมองว่า ไม่ควรมานั่งแบบมีปัญหากันอะไรเงี้ยมากกว่าครับ รู้จักกัน ไม่ควรมานั่งแบบไอ้เกลียดกันไปเกลียดกันมาเงี้ยมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นครับก็ แค่นั้นเลยครับ ปัญหาเกิดขึ้นจากในเกมทั้งหมดเลยนะครับผมปัญหาล้วนเกิดขึ้นจากในเกมนะครับประมาณนี้แล้วกันโอเค เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผมคืนนี้ผมก็ ไปก่อนนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้ตอน เวลาเดิมนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ขอบคุณที่รับฟังแล้วก็เปิดใจให้กันนะครับผม มีแต่ ความคิดดีๆนะครับไม่เคยมีความคิดลบให้กับน้องๆเพราะว่าเราก็รู้จักกันมานานเราไม่มานั่ง ทำอะไรพวกนั้นแน่นอนนะครับมีเจตนาที่ดีจริงๆนะครับอยากให้ลองเปิดใจรับฟังดูนะครับ ขอบคุณที่ เข้าใจนะครับผมขอบคุณนะครับ แล้วเจอกันครับผม